สวัสดีครับ ผมไปจากช่อง Pipepolar นะครับ วันนี้ผมจะเอาวิธีสุ่มสร้อยแบบใช้วัตถุดิบน้อยๆ แต่ได้สร้อยตามที่เราต้องการมาฝากทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องไปฟาร์มเก็บวัตถุดิบมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อก่อนนะเขาก็จะไปฟาร์มลาดบอส narwa กัน แต่ว่าตอนนี้เขานิยมไปฟาร์มบอสใหม่กันแล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็เลือกฟาร์มได้ตามสะดวกเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ามาที่ option ครับ แล้วก็เลือก Auto Save แล้วก็ปรับให้เป็น Off นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะร้องอ๋อกันแล้วใช่ไหมครับ คือจริงๆแล้ววิธีนี้มันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้นึกถึงนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าการปรับ option เนี่ยมันช่วย hunter ไว้ได้เยอะเลย อันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งที่ช่วยเราได้แบบแทบจะเรียกว่าโกงไปเลยครับ ตอนนี้เรายังใช้วิธีนี้ได้ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะถูกปรับแก้ไขก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็รีบทำสร้อยหา skill ที่ต้องการเอาไว้เยอะๆก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้เรากด save ไว้ก่อนรอบนึงครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปสุ่มสร้อยกันได้เลย เราก็เดินมาคุยกับร้านค้าตามปกติเลยครับ ส่วนหม้อเนี่ยผมแนะนำเป็นหม้อที่สี่นะครับ เพราะว่ามันจะได้จำนวนเยอะสุดครับ ตรงนี้เราก็ใส่วัตถุดิบลงไปสำหรับทำสร้อยสิบรอบได้เลยครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะทดสอบให้ดู เพราะฉะนั้นผมเลยจะกดแค่สามรอบนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องไปเคลียร์ quest ทั้งหมด สิบ ครั้งครับ วิธีที่แนะนำก็คือให้ไปตายใน arena เหมือนเดิมครับ เพราะว่ารอบนึงใช้เวลาน้อยมากเลย ตอนที่เราตายเนี่ยเกมก็จะถามด้วยว่าเราจะ save หรือเปล่า ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราจะต้องกด no นะ เพื่อนๆระวังอย่าพลาดไปกด yes นะครับ พอตายครบ สิบ รอบแล้วเราก็กลับมาเช็คสร้อยที่เราสุ่มมาไว้ครับ ลองดูว่ามี skill ที่เราต้องการติดมาบ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้เรากด save ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยเราก็กด Quit เกมครับ พอเรากดแล้วเนี่ยเกมมันจะถามเราว่าเราต้องการจะ save หรือเปล่า ตรงนี้ให้เรากด no นะครับ แล้วเกมมันจะถามย้ำอีกรอบว่าต้องการจะ quit โดยที่ไม่ save จริงๆหรอ ตรงนี้ให้เรากด yes นะครับ แค่นี้เราก็จะออกจากเกมได้โดยที่ไม่ต้อง save แล้วครับ พอเราเข้าเกมมาใหม่พวกวัตถุดิบที่เราใช้สุ่มสร้อยก็จะ reset กลับมาเหมือนเดิมครับ คราวนี้ให้เรามาสุ่มสร้อยใหม่โดยที่เลือกสุ่มแค่หนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปตายใน arena รอบนึง แล้วก็กลับมาเช็คสร้อยครับ สร้อยที่ออกมาเนี่ยจะเหมือนกับที่เราได้ตอนที่สุ่มสิบรอบเลยครับ คราวนี้ให้เรากด Quit เกมแล้วก็ตอบ yes เพื่อ Save เกมไปด้วยนะครับ พอเราเข้าเกมมาใหม่เราก็ไปกดสุ่มสร้อยสิบรอบครับ หลังจากนั้นก็ไปตายใน arena สิบที เสร็จแล้วก็กลับมาเช็คสร้อยอีกรอบนึงครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างเป๊ะๆหมดเนี่ยสร้อยที่ออกมารอบนี้จะไม่เหมือนกับที่เราเคยได้ตอนที่สุ่มสิบรอบครั้งแรกนะครับ ให้เราลองเช็คสร้อยที่เราได้ดูครับ ถ้าเกิดว่ามีสร้อยที่มี skill ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็กด save เกมได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีอ่ะก็ให้เราไปวน loop ใหม่ไปจนกว่าจะได้ skill ตามที่เราต้องการครับ สำหรับวิธีเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ตรงที่ต้องระวังเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องตั้งสติมากๆตอนที่เกมมันถามแล้วว่าจะ save หรือไม่ save ทั้งตอนที่จบ arena แล้วก็หลังจากที่เช็คสร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำตามขั้นตอนทั้งหมดเป๊ะๆเนี่ยสร้อยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ อย่างที่ผมบอกว่าวิธีนี้มันจะค่อนข้างโกง เพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะถูกแก้ไขในอนาคตก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการสร้อยดีๆมาใช้เนี่ยก็รีบไปทำตามกันนะครับ แต่ยังไงวิธีนี้ก็มีข้อเสียนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอัพ Hunter Rank เนี่ยถ้าเกิดว่ามาจมอยู่กับวิธีนี้นานๆ Hunter Rank อ่ะก็จะไม่อัพเลยเหมือนกันครับ แล้วถึงมันจะช่วยให้เราเสียวัตถุดิบในการสุ่มสร้อยน้อยลงมากเนี่ยแต่มันก็เสียเวลามากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าใครอยากอัพ Hunter Rank ไปด้วยเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปล่า monster เก็บวัตถุดิบมาลงหม้อสุ่มไปตามปกติครับ ส่วนวิธีนี้ผมก็แค่ขอแชร์ไว้ให้เพื่อนๆได้รู้กันเอาไว้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับ